ปัญหาส่วนใหญ่นะครับในการทำธุรกิจออนไลน์ไม่ว่าจะทำธุรกิจเครือข่ายก็แล้วแต่นะครับทุกคนเนี่ยนะครับต่างเจอปัญหาว่าไม่รู้ว่านะครับเราเองเนี่ยนะครับจะสามารถรับสมัครนะครับโอกาสในการทำธุรกิจมากแค่ไหนนะครับไม่รู้ว่าวิธีการในการสปอนเซอร์ทีมงานใหม่ได้ยังไงบ้างสปอนเซอร์มาแล้วนะครับทีมงานที่เข้ามาสมัครนะครับก็ไม่ทำงานสปอนเซอร์เข้ามาแล้วทีมงานตรงนั้นก็ไม่มีประสิทธิภาพครับในวิดีโอนี้นะครับผมจะบอกเคล็ดลับวิธีการในการที่จะทำอย่างไรนะครับในการเริ่มต้นแรกเมื่อคุณเข้ามาสมัครในการทำธุรกิจเครือข่ายหรือว่าธุรกิจออนไลน์นะครับในวิดีโอนี้สำหรับวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับที่มาดูวิดีโอนี้เป็นประโยชน์มากอย่างที่สุดนะครับ เคยสงสัยไหมครับว่าสิ่งแรกนะครับที่คนตัดสินใจเข้ามาทำธุรกิจนะครับออนไลน์หรือธุรกิจเครือข่ายหลังจากที่เขาศึกษาข้อมูลได้แล้วนะครับผมมี5คำถามนะครับที่จะสามารถ ถามคำถามให้ ทุกคนเนี่ยเข้าร่วมโอกาสในการทำธุรกิจผมจะแบ่งปันวิธีการแบบนี้ครับในวิดีโอนี้นะครับสิ่งที่สำคัญนะครับในช่วงแรกในการเริ่มต้นนะครับพันธสัญญาในการสร้างธุรกิจในระยะยาว เราต้องบอกว่ายกตัวอย่างว่าถ้าวันนี้นะครับนายเอเข้ามานายเอต้องมีพันธสัญญากับเรานะครับว่าเราต้องสร้างธุรกิจ ในระยะเวลานะครับ1ปีแต่ถ้า1ปีนี้คุณไม่สำเร็จคุณออกไปเลยแต่ถ้า1ปีนี้คุณสามารถมีรายได้ค่อนข้างที่จะ มากนะครับนั่นคือสิ่งที่ ประสบความสำเร็จได้นะครับสิ่งที่เราเองเนี่ยนะครับ เราต้องลองแนะนำว่า สักประมาณ 2-3 คนว่าถ้าวันนี้ 1-2 เดือนถ้าคุณเลิกออกจากธุรกิจนี้ไปนะครับ ในไม่ช้านะครับในแนวคิดของเขาเองเนี่ยนะครับก็ไม่สามารถที่จะสร้างธุรกิจได้นะครับประมาณ 1-2 ปีได้แบบจริงจัง สิ่งที่สำคัญครับในการที่ต้องเริ่มต้นในการทำธุรกิจก็คือเราต้องมีความจิตใจที่แน่วแน่ในการที่อยากจะประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจนะครับผมเองนะครับเจอผู้คนมากมายที่เข้ามาทำธุรกิจนะครับทำแล้วในเดือนแรกก็ไม่ได้ผลลัพธ์ก็ลองหยุดทำไปลองศึกษาทำดูแต่สุดท้ายแล้วไม่จริงจังนะครับเขาก็ออกจากธุรกิจนี้ไปเพราะธุรกิจนี้นะครับเป็นธุรกิจในการสร้างแบบระยะยาวไม่ใช่สร้างแบบแป๊บๆนะครับแล้วมันไม่ได้เกิดผลลัพธ์แล้วก็เลิกไปนะครับสิ่งที่สำคัญนะครับในการที่จะประสบความสำเร็จคือ1คือการเรียนรู้2คือเราต้องลงมือทำนะครับแล้วก็โดนกดดันในเรื่องของคำว่าปฏิเสธให้มากที่สุดนะครับหัวใจหลักนะครับในการทำงานคือไม่ย่อท้อแล้วก็ยึดเหนี่ยวสิ่งที่เรามุ่งมั่นและปรารถนาในเรื่องของการเริ่มต้นสร้างเป้าหมายให้กับเราผมเองครับเป็นคนที่เริ่มต้นในการทำธุรกิจเริ่มต้นแรกผมก็เคยโดนปฏิเสธเหมือนกันนะครับผมเองก็ตัดสินใจในการทำธุรกิจนะครับอย่างน้อยประมาณ 2-3 ปี 4-5 ปีหลังจากนั้นผมสามารถมีรายได้ตรงนั้นมานะครับในเมื่อระยะเวลาประมาณ ปีกว่า 4-5 ปีกว่านะครับผมได้เข้าในการทำธุรกิจ เครือข่ายเริ่มต้นแรกผมเองก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายแต่สิ่งที่สำคัญครับผมมีทัศนวิสัยแล้วก็ความคิดที่ตั้งใจมีการมุ่งมั่นฝึกฝนพัฒนานะครับทักษะของผม ในช่วง3เดือนแรกผม3เดือนแรกเนี่ยผมบอกเลยว่าผมไม่มีรายได้เลยนะครับไม่รู้ว่าผมต้องสปอนเซอร์ยังไงไม่รู้ว่าผมจะขายสินค้ายังไงไม่รู้ว่าผมจะต้องแนะนำคนแบบไหนเข้ามาทำธุรกิจนะครับในเดือนที่4ครับผมสามารถเติบโตในระยะเวลา ที่ก้าวกระโดดได้นั่นหมายความว่าผมฝึกอดทนมีเป้าหมายในการทำธุรกิจผมไม่รู้ว่าวิธีการชำนาญในการทำธุรกิจทำยังไงบ้างนะครับภายในระยะเวลา1ปีครับผมก็สามารถที่มีรายได้ค่อนข้างที่จะมากนะครับที่ผมทำอยู่ ใน ประมาณ 4-5 ปีก่อนนะครับแต่สุดท้ายแล้วธุรกิจนั้นมันก็ไม่สามารถไปต่อได้นะครับแล้วก็จากนั้นนะครับคนที่เข้ามาทำธุรกิจมันก็ไม่มีพันธสัญญาสุดท้ายแล้วคำพูดนั้นไม่สามารถรักษาได้ สิ่งหนึ่งครับถ้าผู้มุ่งหวังคนใหม่ที่เข้ามาทำธุรกิจเขามีความตื่นเต้นครับแล้วก็ เขามีความอยากรู้อยากจะมีรายได้ในการทำธุรกิจแต่เราไม่รู้แต่ถ้าผู้มุ่งหวังคนนั้นไม่อยากจะเรียนรู้ไม่เข้าอบรมไม่เข้าจัดประชุม ภายในระยะเวลาแค่ไม่นานครับเขาก็สามารถเลิกธุรกิจนี้ไปโดยไม่ช้าครับ เอาละครับสิ่งที่สำคัญที่สุดครับในการทำธุรกิจผมสรุปให้เลยว่าถ้าวันนี้นะครับคุณเข้ามาทำธุรกิจในธุรกิจเครือข่ายหรือว่าธุรกิจออนไลน์หรือธุรกิจที่ต้องสร้างองค์กรขนาดใหญ่คุณไม่ใช่ใช้เวลาแค่3เดือนแล้วมันทำงานแล้วมันไม่ได้ผลลัพธ์คุณเลิกไปแบบนั้นไม่ใช่ครับผมจะบอกให้ว่าเปลี่ยนความคิดใหม่แนวคิดใหม่ว่าถ้าวันนี้ใน3เดือนคุณทำแล้วมันไม่ได้เราลองคิดดูครับว่าในระยะเวลา 1-3 เดือนนั่นน่ะ คุณไม่สามารถทำได้เหตุผลเพราะอะไรนั่นต้องลองเช็คลิสต์ดูนะครับเอาละครับ